พูดเลยสิ
อันนี้ก็
มีอาหารมาไม่เอา
เดี๋ยวใส่ ดนตรี ไฮไลท์ไฮไลท์
เออเออแหละเออ
ตอนนี้เขาเปิดร้านวันแรกค่ะ ออกมากิน อาหาร ที่ครัวทับทิม
ไม่เป็นหมอน
ทุกคนดูนะ อาหารน่ากินมากเลย จานใหญ่มาเริ่มเทิ่มเลย
ดูสูตรได้ไหมหน่อยเดี๋ยวพ่อจะซื้อค่อยเอาย่อมาหมดเดี๋ยวไม่ยำ
แม่ยำใส่
ลอยไทยใส่แก้วไหม
อันนี้ผัดฉ่าปลาเก๋าค่ะ
แต่ว่าเบื่ออย่างเดียวไปรอ
แต่วันนั้นไปไม่มีคนเลยอะ
ไปรอนี่หมายความว่าต้องนั่งรอให้เขาโอบ
เขาไปสองครั้ง มันดูร้านเนี้ยอยุธยา
คนมันเยอะ แต่เจ้านั้นอร่อย
จักรยาน
ครับผม
เขาไปร้านนั้นไงร้านนั้นมันต้องรอ
เปลี่ยนข้าวให้เราอยู่
ลองชิมดูดิผัดฉ่าปลาเก๋า
เออแต่ที่นี่ ข้าวเสร็จแล้วใช่ปะ เออมันจะได้หายร้อนเร็ว
อืม
ลองชิม
อร่อยอร่อย
ๆเอาจารย์กลับไป
หน่อยต้องสูตรได้มันหน่อยจำไว้
เอาถ้วยเราไปด้วย
คืออะไรก็เถอะ
เดี๋ยวเราไปซื้อเนื้อปลาเก๋า มาทำให้มันหน่อย
เดี๋ยวรอผัดปลาหมึก
เดี๋ยวชิมผัดฉ่าปลาเก๋า
ถ้าทำไม่อร่อย
คืออันนี้พี่ก็กินง่ายเดี๋ยวกินผักบ้าง
ข้าวไข่เจียว
ไม่อะ ไม่เอา
อร่อย
ไม่ต้องสั่งนะ
ผัดกะเพรา
อืม
เหลือ
เอา
เราซื้อแบง
ไอ้ต้องห่อข้าวมาด้วย
ซื้อแบงค์นี่เขาไม่อร่อย
ไม่เราสั่งปูไข่ดอง
เดี๋ยวสั่งอีกเดี๋ยวสั่งมาอีก
เป็นปูม้า
กินข้างนอกนี่มันไม่เหมือนเรากินที่บ้าน
ดูทีละหน่อยมันถึงจะอร่อยหรือเปล่า
มันกินทีละหน่อยไงมันก็เลยอร่อย
ถ้าเป็นครัวสมอนก็ต้มไก่ต้มปลาต้มไก่ต้มปลาช่อนนิ่ม
โอ้ยมากินตอนหิวๆเนาะมันก็อร่อยสิ อันนี้ผัดชาปลากระพงเอ้ยปลาเก๋า เหลืออะไร
เหลืออีกสอง
ที่จริงอะเขาน่าจะมีวง จะได้ไม่ต้องเดิน
ซึ่งแบบว่า
เราอยู่ข้างนอกคนมานั่งกินวันนี้มันไม่นั่งกินโอ้โหมันเรื่อง
และเขาถึงเรียกร้องอยากให้เปิดอยากให้เปิดเนาะคนที่เขากินกันอ่ะ
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย วันนี้มีคนมานั่งกินเนี่ยรถหลายพันคันนะ ตั้งแต่นอกมา
เราเปิดไม่เปิดแล้วก็กินอยู่ในบ้าน
ดีนะมันบอกว่าคนไม่ฉีดวัคซีนห้ามเข้าเนี่ยจบเลยนะ
อร่อย
กินไม่ได้ มันจะแย้งกัน เอาใบยี่หร่ามันหมายว่า
เราเสิร์ฟ เราเสิร์ฟเอง
เพราะว่ามันขิวอ่ะมายี่หร่า
ฮะ
มันไม่ถูกกับปลานี่มันต้องใส่
มันต้อง ไอ้ที่กินแรงๆอ่ะ
อืม ใบยี่หร่า
ของที่กินแรงๆ
ผัดปลาไหล
เขา
คาวมันก็จะหายคาว
แต่ถ้าไปร้านนะ ไปร้านอาหารป่ามันก็ต้องมีนะใบยี่หร่า
การไปนี่ เนี่ยมันอร่อย จำสูตรไว้
อร่อย
เดี๋ยวพ่อจะจัดหนักเอาให้แม่ซื้อปลาหมึกมา
ทำมืออีกแล้ว
แม่จะ ซื้อไอ้เก๋ามาเอาเป็นเนื้อมันเอาหัวมันไหมเป็นปลาเก๋าหัวปลาเก๋าเนาะ วันนั้นอร่อยกันไหมวะไม่อร่อยดีกว่าหัวปลาเก๋านี้
อันนี้ปลาเก๋ามันไม่มีเป็นตัว
อืม
ที่วันนั้นในเธอซื้ออร่อยไหมหัว
อร่อย
อืม
ต้มยำ
ปรุงอร่อย
อันนี้ผัดฉ่าปลาเก๋า
ต้มยำต้มยำอะไรครับ โรตีนะ
อืม อาหารง่ายๆอ่อน
น่ากลัวครับ
ปูม้า
เอาเล่มของแม่ เล่มนี้มันมองไม่ค่อยเห็น
สะใจพริกไทยเลย มีว่าไทยร้อน
เนี่ยเขาใส่นี่นะ ใส่เหมือนใส่ผงกะหรี่ด้วย
ใส่ขมิ้น
ใส่ขมิ้น แม่ซื้อไอ้พริกแกงใต้ขมิ้นให้น้องมัน เขาจะไม่ค่อยเน้นกระเทียมเขาเน้นพริกไทย
ก็ใช่ไงแล้วแม่อะ
เอ้ยเขาเน้นไอ้เนี่ย
แล้วแม่อะ
แม่ต้องตำพริกไทยตำกระเทียมใส่อีก
อ่ะ แม่ก็ตำกระเทียมใส่อีกก็จบ เขาให้มาอย่างนั้นแล้วอ่ะ
เผ็ด จิ้มด้วย มันมีไอ้เผ็ดกว่านี้อีกไหม
ได้อาหารหมดยัง
ยังค่ะ
ครับผัดต้ม ต้มข้าวผัด ผัดหมึกไข่เค็ม
น้อง เอาข้าวมาอีกโถ
ใช่
อืมอืมอืม สั่งอันนี้ด้วย ตำไทยก็ได้ตำไทยธรรมดาก็ได้
แล้วไหนบอกปูม้าไข่
เออ เอาตำไทย พี่เอาตำไทยมาหนึ่ง ไม่รู้ เพราะว่าเขาไม่ได้ยินเราพูด
เพิ่มตำไทยนะครับ
ค่ะ
ไม่ ไม่เราสั่งอันนี้มันเป็นปูม้า
ปูไข่ดอง
ปูไข่ ปูม้าดองหรือไข่ดองเขาก็จะเขียนเขาจะลงตามเขียนไว้นะ
เจ็บปูไข่ดองนะได้ปูม้าใช่ไหม
เออได้ปูม้า
น่าจะหมดแล้ว
ไม่เวลา
เอานี่เหรอ
ไม่ค่ะเอาตำไทยธรรมดา
ครับผม
ไม่เวลาเขาจะกินนะ
มันก็มีใบมา
อ๋อแต่เราก็ค่อยดู
เนี่ยถ้าเราไปซื้อปูสดๆมาเราดองน้ำปลาไว้สัก3 วัน
ไม่ต้องไม่ต้องถึงสามหรอกผสม
เฮ้ย 3 วันอะไร 3 ชั่วโมง
ไม่ต้องถึงนั้นหรอกแป๊บเดียวมันก็เข้าแล้วเพราะปูมันไม่มีเลือด
ดองนานแล้วมันเค็ม
เอากุ้งผสมด้วยนะ
อืม
ตำกุ้งปูเนี่ย วันนี้เรามาชิมรสมันอร่อย
กินผักเยอะๆมาอีกแล้วจ้า
เหลือแต่ตำไทยเนาะ ตำไทย ก็อันนี้ด้วย
ต้มแซ่บต้มย
ต้ม
ต้มยำ เหลือต้มยำด้วยนะ
ยำด้วย
ำเราไม่เอาข้าวเหรอ
อืมไปนั่นหรอก
อ๋อข้าวหมดเหรอ
เนี่ยข้าวเนี่ย
เอาหมด
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาอีกเอาออกก่อน
แต่งแล้วแต่งแล้ว ที่รู้
อันนี้อะไรหมึกผัดไข่เค็ม อันนี้หมึกผัดไข่เค็ม รอชอบ หอม
ยิ่งไปกินที่จันทร์เนี่ยยิ่งอร่อย
ข้าวหมด
ไม่เหมือนกันอยู่นะ
เหมือนอืม
เอาหนวดหมึกไข่เค็ม
พ่อก็ยกไปทั้งหมดเลยสิ
หนวด
แม่ว่าก็
เอ้ย ไข่เค็มเขาเอาไอ้นั่น
ไม่ครับ
เขาเอาแต่
ที่จันทร์อ่ะที่จันทร์อ่ะมันใส่ไข่เค็มหน่อยนึงแล้วก็มันเอาเป็นลูกผัดให้เราด้วยอืม
อันนี้มันเอาเป็นครีมซอส
เอออันนี้มันแบบทำเป็นครีมซอสเลย
หนวด
อืม เผ็ดสะใจ กระดาษนั่น
อันนี้หนวดปลาหมึกหยวกนะปลาหมึกกล้วยใช่ป่ะไม่ใช่กระดองเนื้อ หนวดปลาหมึกกระดองเนื้อหนวดกล้วย
กล้วย หมึกกระดองนี่มันจะขาว
เพราะว่าต้มยำเขารอบนี้แน่
มันส่งผิดใช่ไหม
ส่งผิด ต้มมันก็จะสั่งกันอะไรเงี้ย
จริงๆต้มยำมันต้องมานานแล้วเนาะ
เนี่ยมันไม่มา
เออมันถ่ายคลิปเหมือนกัน
เขาไลฟ์สด
ไลฟ์สดภาพไม่สวยแม่ไม่เคยชอบ มันเยอะ
แม่ไม่สวย
ไม่เป็นไรดูไม่ต้องมัน
ไม่เคยชอบมันสั่น
ไม่เกี่ยวถ้าเน็ตดี
ๆถ้าแม่ไม่สวยนี่มันไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่
เน็ตไม่สวย
ไม่ใช่เป็นที่กล้อง มันเป็นที่ดาวเทียม ก็ทิ้ง ใส่จาน
อืม ตอนนั้นส้มตำมันได้ไงเราเจอลองสั่งตำไทย
เนี่ยขยะเกียร์ตัวนี้
ที่นั่งมันห่างกันมันก็ไม่ต้องจำเป็น ก็เปิดได้เต็ม
เหลือต้มยำอย่างเดียวเหรอ
ส้มตำ เอาอะไรไหม
เอาแล้วป่ะ
ไม่ เราจะต้องทำ
ต้มยำให้มันหมดกันเถอะ
ฮะ กลางเลย
กาวท็อปลงอีกแล้วเหรอ
ลงคอนะ
โอ้ย ผมไม่ดี
ไม่เอาอันนี้ออก เขากำลังเอามา
โอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
นี่ก็กิน
ฮะ
<laughs> นี่กากิน
ไม่ธรรมดาเว้ย กินเยอะเลย
นี่กากิน
อืม อืม นี่อร่อยมากเลยเนี่ย มันหอม
ไม่มีพริกแล้ว
อืม เป๊ปซี่นะเอาไหมขอตั้งไว้ตรงนั้นให้นะ เอาหรือเปล่า
ไม่ใช่ของเรา มันเป็นหม้อเปล่า
เอาลอง
เออ เก็บของมา
เอาไปหน่อยเป๊ปซี่นี่ใคร
ของไอ้น้องเสิร์ฟ กินของมันเดี๋ยวมันกินตำ ที่เอาไอ้นันทเกษตรมาจิ้มดูดิ
มันหอมแต่ไอ้ที่มันไฟไหม้เท่านั้น
อ๋อมันไฟเขาแรง
ตอนนั้นเองนอกนั้นก็สู้ของเรากินแม่หน่อยเนี่ยผัดผักบุ้งไฟแดงก็อร่อย
ทั่ว น่ะ จะได้กินอีกอยู่
ผัดอะไรนะ
ไปเซแต่ว่า
ผัดผักบุ้งเมื่อเช้าโคตรหวานอะ
ไปใส่น้ำตาลเนี่ยบอกว่าไปใส่ยา
หวานเลยแหละหวานแบบหวานเจี๊ยบอะ
พระเอกมาทีหลัง น้ำข้นนั่นน่ะ
จุดแล้ว
ต้มยำน้ำข้นมาทีหลัง
ยังไม่ได้จุดนี่
เรื่องสุดหรอกมันร้อน
ลองชิมดูกัน
มันสุกแล้วไม่ต้องจุด
เออ
พอแล้วไม่ต้องจุดพอ พอดี
อันนี้ต้มยำน้ำข้นมา ทีหลัง น่าจะไม่อร่อยนะถ้ามาทีหลัง
อร่อยอยู่จะได้ดูดิปลาตรงเลย นี่ดูดิปลาหมึก
นี่ อะไรมาก็ อร่อย ดูบรรยากาศรอบๆ
กระดาษทิชชู่ไม่พอหมดเลยเหรอ
อาหารที่กินก็หมดเกลี้ยงเลย แสดงว่าอร่อย
เนี่ยให้มันได้เวลาพ่อไปซื้อมันหน่อยก็ทำอันนี้หน่อยหนึ่งอันนี้หน่อยหนึ่งอันนี้หน่อยหนึ่งแล้วก็
<laughs> มีเวลาทำมีเวลาเห็ดนี้พอกินเงินแล้ว
ปลากระพงก็ 3 ชิ้น ปลาเก๋าก็3ชิ้นเพราะปลาหมึกก็3ท่อน
เขาทำไม่เยอะทำทีละหน่อยถ้าทำใส่อย่างละหน่อย
5,000 ทำเอง 5,000
เอาละวันนี้อาหารมื้อเย็นวันนี้ก็เกลี้ยงทุกอย่าง
ดูให้คลี่
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพ่อจะกินอันนี้โชว์อีกทีหนึ่ง
นี่ จะไปกินอะไรจู
มันหอม
<laughs> ไม่ต้องกินเลย
ผักสลัด
นี่ เกลี้ยงตับเลย อ้าวอันนี้ไม่กินให้หมด แสดงว่าจานสุดท้ายใช่ไหม ส้มตำจานสุดท้ายนั่นไงคุณประสานกินดิ กิน5 คน หมดไปหลายอย่าง อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยไหม
แซ่บ แซ่บแซ่บ
นนเจ้ามืออยู่นู่น ต้องขอบใจเจ้ามือลูกชายค่ะ เอามาเลี้ยง วันนี้อร่อยมากเลย แซ่บบ่พ่อใหญ่
แซ่บแซ่บ
<laughs> ดีก็กินดิน <laughs> เอาละ เดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วเนาะแค่นี้กันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็กลับกันละ
ไอ้ที่ตีไปไหนพวกเขาเนาะ ที่ตีไปไหน
อยู่ที่ทิพย์
เราอยู่ที่มันที่ไหน เขาไม่ขอก็
เนี่ยค่ะ หน้าร้านก็จะมี ตกแต่งสวยงามคนก็เยอะอยู่ค่ะ วันนี้วันแรกที่มา มีที่ให้เด็กเล่นด้วย แต่ยายหน่อยไม่มีหลานเหลนเล็กๆมาค่ะวันนี้ กลับแล้วค่ะ ครอบครัวเรามีอยู่5 คนนะคะ
หน้าหกไม่รู้ หน้าหก
ลูกๆเดินก่อนละ ลูกชายคนเล็กก็ผมยาว ร้านเพิ่งจะเปิด ไปละ ไปละ เนี่ยเห็นแต่ข้างหลังเนี่ย ลูกชายคนเล็ก ผมยาวเชียว
อุ้ยน้ำส้มเมื่อกี้ไม่เห็นหรอก
ป้า
ไม่เลยช่วงอะไรเนี่ยเห็นแล้ว มาแข่งผมมาไปปลูก นี่นี่นี่
หัวตาก
ก็ไปลูกนึงนี่
เอาไปทำไมล่ะ
ไปปลูก
ไม่ใช่ลูกเอง เนี่ยบรรยากาศหน้าร้าน ทับทิมซีฟู้ด สวัสดีค่ะ